วันนี้ขออวยพรวันเกิดให้ตัวเองนะคะ เกิดมาคนเดียว แต่ได้รู้จักเพื่อนดีๆเต็มไปหมด ขอบคุณทุกท่านมาก สำหรับคำอวยพร ขอให้ทุกท่าน มีความสุขเช่นกันค่ะ ขออวยพรวันเกิด ปีนี้ให้กับตัวเอง ขอให้ตัวเองมีความสุข คิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนา ดังที่ตัวเองต้องการ ขอให้มีคนรัก มีคนเมตตา ครอบครัวอยู่ดีมีสุข มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตัวเองมากๆ และในครอบครัว ตลอดจนถึงพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ และทุกๆท่านนะคะ วันนี้เรามาทานอาหารที่เมืองเก่าคือเมืองอยุธยาค่ะ ร้านอาหารนี้อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะ ดอกสาระค่ะ สาระเป็นต้นไม้ที่อยู่ในทางประวัติศาสตร์ของพุทธศาสนานะคะ มีกลิ่นกลิ่นหอมพอสมควรค่ะ พาเพื่อนๆชมส่วนต่างๆของร้านอาหารนะคะ ตั้งแต่เริ่มแรกคือเป็นส่วนของส่วนตัวค่ะ จะมีห้องส่วนตัวหลายห้องแยกออกจากส่วนตรงนี้ไปนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นส่วนอีกด้านหนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็นบริเวณด้านนอก ที่บางท่านไม่ชอบแอร์ก็จะชอบบรรยากาศธรรมชาตินะคะ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนห้องแอร์ค่ะ ทำบนบันไดวนขึ้นไปถึงสามชั้นเลยนะคะ สร้างแบบโมเดิร์นหน่อยค่ะ อันนี้ก็เป็นบริเวณระเบียง เผื่อบางท่านที่ชอบ บรรยากาศแบบธรรมชาติเห็นแม่น้ำเจ้าพระยา เห็นเรือวิ่งผ่านไปนะคะ ช่วงนี้ถ้าเป็นกลางวันจะร้อนหน่อยค่ะ แต่ถ้าเป็นเย็นๆ บรรยากาศจะดีมากนะคะ แต่วันนี้เราจะขึ้นไปนั่งด้านบนแต่ริมแม่น้ำค่ะ ที่เห็นอยู่ด้านบนนู้นนะคะ เราจะนั่งกันด้านบนนู้นค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบบรรยากาศริมน้ำแบบธรรมชาตินะคะ มาที่ร้านอาหารร้านนี้ได้ค่ะ มีอาหารมากมายอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ โดยเฉพาะกุ้งแม่น้ำเผานะคะ วันนี้เราสั่งมา แปด ตัวค่ะ เราจะทานกันคนละ สองสาม ตัวนะคะ ตัวใหญ่มากค่ะอันนี้เป็นเนื้อแดดเดียวนะคะ รสชาติดีค่ะ ข้าวผัดปูนะคะ ยำถั่วพูกับกุ้งค่ะ ปลาทอดน้ำปลานะคะ กุ้งเผาจานแรกค่ะ เราสั่งมาสามจานนะคะ แล้วเราก็ดื่มน้ำตามใจชอบ มีขน- มีขนมหวานอีกหลายอย่างตามมานะคะ